มา มา สำบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง กับเมนูข้าวปุ้นน้ำปลาร้า หรือข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทนำพี่น้องเนาะ มา มา แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ สิเอา สิ่งที่แรกก็คนซะก่อนพี่น้อง คนให้เข้ากันมันสิแซ่บไปในตัวเด้อพี่น้อง นะ บ่ได้กินโดนละ คันว่าภาษาผู้ไทยก็บ่ได้กินโดนละเนาะพี่น้อง ซาว ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ มักเผ็ดนะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ตัว มันจั่งพอดี แม่นอยู่บ่ มันข้าวปุ้น อันผักบุ้งเขาลวกมา อันนี้เด้อพี่น้อง เด้อ ลุยก่อน บ่ได้กินโดน คืออยาก ไข่ทรงเครื่อง นี่พี่น้อง คำนี้ก็สิเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าหั่นแหละเนาะ นะ บ่หลายลุย มันมาคักอยู่ดิ สมบ่ได้กินโดน น้ำปลาแดกต้มมันหอมตัวพี่น้อง เข้ากันกับไข่ทรงเครื่อง สิปากข้างๆ ครับพี่น้อง อันมีผักกันจองเนาะมันจังสิเข้ากันคัก ผักพายผักกันจองลวก อันมีได้เนี่ยนี่หน้านี้มันบ่ค่อยมี คือหน้าฝน นอกจากปลูกเอง ใครขึ้นฮอดบ้าน กินข้าวปุ้นฮ้อนเด้อ ไทยทางไกล อันนี้ซื้อมาแต่โพนสวรรค์ร้านริมทางกกสำสาไงพี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่เด้ ถ้าบ่ไข่ก็อิ่มแล้ว อยากนำกะเบิ่งแหน่เด้อคลิปพี่น้องเอ้ย สูตรน้ำปลาแดก เยี่ยมขนาด อ่ะ อย่างสูดน้ำเลยเด้อ จังซี่ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปขนมจีนซาวน้ำปลาแดก อ่ะ ฝากกดติดตามกันเนาะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พี่น้อง ติดตามกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ